ในขณะที่ทางด้านของคุณแรมโบ้เสกสกลเนี่ยนะคะวันนี้ก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่แปลกใจนะคือไม่แปลกใจเลยที่จู่ๆเนี่ย คนที่มานั่งตำแหน่งที่ปรึกษาของพรรคเพื่อไทยจะเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตรไม่มีอะไรเกินความคาดหมายอยู่แล้วนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาก็ทราบดีว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีนายทักษิณครอบงำมาตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนจนถึงเพื่อไทยค่ะ
ที่ วางแผนเอาน้องอุ๊งอิ๊งมาเนี่ยผมทายให้ล่วงหน้าเลย ว่าผมจะซื้อหวยถูกหรือไม่ ก็คือการวางแผนให้อุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ย มาเป็นแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งของพรรค เพื่อไทย และสุดท้าย นะครับ ก็จะถูกครอบงำบริหารคุณอุ๊งอิ๊งจะไม่มีสิทธิ์คิดอะไรเองเลยจะไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจอะไรเองตัดสินใจเองไม่เป็นเลยอันเนื่องจากมีทั้ง คุณทักษิณมีคุณโยภาคุณยิ่งลักษณ์บรรดาครอบครัวพี่น้องทุกคน สั่งการอยู่เบื้องหลังครอบงำอยู่เบื้องหลัง ก็สรุปแล้วอุ๊งอิ๊งก็ไม่ต่างอะไรกับยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับผมกลับเห็นอกเห็นใจ น้องอุ๊งอิ๊งมากกว่า ถามว่าทำไมถึงเห็นอกเห็นใจ น้องอุ๊งอิ๊งเพราะอะไร เพราะว่า คุณทักษิณเองเนี่ย กำลังสร้างตาบาป ให้กับคนในครอบครัว ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังนั้นการที่น้องอุ๊งอิ๊ง ถูกพ่อชักใยชักจูงเนี่ย ภาษาเขาบอกว่าสืบทอดอำนาจ จะเป็นทายาทอสูรหรือเปล่าเราไม่รู้แต่สิ่งที่เป็นห่วงคือกลัวว่า จะเจอ วิบากกรรมเหมือนคุณพ่อคุณคุณอา แล้วก็พี่น้องของ พ่อตัวเอง
นี่ฮะคุณแรมโบ้เนี่ยนอกจากพูดถึงอุ๊งอิ๊งแล้วเนี่ยคุณแรมโบ้ยังพูดถึงหมอชลน่านด้วยที่ขึ้นมานั่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ไปฟังกันหน่อยแล้วกันครับ
ผมรู้จัก หัวหน้าพรรคคนใหม่ดี เพราะอดีตก็เป็นเพื่อนรักกันเป็นสสรุ่นเดียวกัน นะครับอยู่ในพรรคมาด้วยกันตั้งแต่ไทยรักไทย ถามว่าทำไมผมจะไม่รู้จักนายแพทย์หรือหมอชลน่าน หมอชลน่านเนี่ย ก็คือแค่ริ้วล้อแค่หมากตัวหนึ่งของคุณทักษิณแค่พนักงานบริษัทคนหนึ่งเท่านั้นเอง ผมไม่ได้ให้ค่าให้ราคากับการมาเป็นหัวหน้าพรรคอะไรเลยผมรู้จักสนิท กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ก็ไม่มีอะไรที่จะมาทำให้พรรคเพื่อไทยหรือพรรคชินวัตรเนี่ยนะครับได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเพราะทุกคนก็มองออกว่า พรรคนี้เป้าหมายคือการมีอำนาจรัฐ มีอำนาจรัฐ นะครับเพื่อกลับมามีอำนาจรัฐมาเป็นบริหารราชการแผ่นดินและหาทางออกกฎหมายที่จะเอาคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ กลับสู่ประเทศไทยเพื่อมาล้างคดีทุจริตคอร์รัปชัน นี่คือสิ่งที่เรามองออกว่าคนที่มาเป็น หัวหน้าพรรคหรือกรรมการบริหารพรรคเนี่ยหลายคนเนี่ย สุดท้าย ไม่ได้มีวิสัยทัศน์หรือมีความคิดที่จะมาทำให้พรรคเพื่อไทย มาเป็นสถาบันทางการเมืองที่เป็นที่พึ่งที่พาของพี่น้องประชาชนได้เลย อย่าหวังว่าจะ มาสร้างพรรคเพื่อไทยให้เป็นที่พึ่งที่พาฝากผีฝากให้ให้กับพี่น้องประชาชน แต่เป็นพรรคการเมืองที่เป็นพรรค ชินวัตรพรรคทักษิณที่ ต้องการเข้ามีอำนาจรัฐและเพื่อมาออกกฎหมายหรือหาช่องทางในการที่จะช่วยทักษิณยิ่งลักษณ์ ให้ล้างคดีฟอกคดีและเอากลับมาสู่ประเทศไทย
นี่ค่ะแล้วก็ในขณะที่นะคะฝากฝั่งของทางด้านพรรคประชาธิปัตย์นะคะคุณชัยชนะเดชเดโชเนี่ยก็แสดงความยินดีกับหมอชลน่าน